ฟ้า อันนี้คือลูกลอยไฟฟ้าระบบใหม่ ระบบใหม่แล้ว จะเปิดดู น้ำมันไหลอยู่ครับ เมื่อสักครู่นี้มันไม่ไหลเลย น้ำไม่แรง น้ำค่อย น้ำไหลไม่แรง น้ำไหลไม่แรงเลยนะครับ เต็มเลยขยะ แย่เลยครับ จานไม่อยู่ ขยะเต็ม เต็มดาดฟ้าเลย